พามาดูสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทำไมประเทศเกาหลี หลังคาถึงเป็นสีเขียวนะคะ เขาจะยาวไว้ตั้งแต่ตรงนี้ นี่เขาจะยาวไว้ตั้งแต่บันได ดูนะ นี่ อันนี้คืออะไรนะคะทุกคน จะเล่าให้ฟัง เขาจะทำไว้เฉพาะข้างบนนะ บ้านที่เป็นปูนแบบนี้แล้วก็เป็นพื้นแบบนี้นะ ถ้าบ้านที่เป็นหลังคาเขาจะไม่ทำเห็นไหมคะ มันคือ ยาแนวกันรั่วซึมค่ะทุกคน <laughs> ประเทศอื่นนะทางฝั่งยุโรปจะเป็นสีแดงสีเขียวสีขาว แต่ประเทศเกาหลีเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นค่ะ มันก็เลยเป็นสีเขียว 안녕하세요 อ้วน
껍데기 어떤 소라 껍 데기가.
โอเค 안녕하세요 ตอนนี้5 โมงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้5 โมงแล้วเนาะ เห็นนี่ไหม อันนี้คือคันแทนานะคะ เกาหลีเนี่ยจะนิยมปลูกผักตามคันแทนานะ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ หรือว่า พื้นที่เขาต้องการปลูกผักเยอะๆ พระบาทจ้าชีว้า รถจกแบบนี้เอาไว้ทำตามภูเขานะคะ ของเกาหลี <laughs> 무서워 우ไปทุกคน คุณย่าบ้านหลังนี้แกเสียแล้ว ลูกแกก็มาปลูก ทำเป็นสวนน่ะ สวยมากเลย พ่อขับรถมารับเด็กไปด้วย เดี๋ยวพาไปสวนนะคะ นี่เป็นบ้านโบราณ นะคะ บ้านโบราณ เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะคลิปเก่าๆอ่ะ หน้าร้อนก็จะประมาณเนี้ย เขาไม่ได้เปิดนะคะ ดอกไม้เนี่ย ดอกไม้สวยมากเลย ดอกจาน รถจก <laughs> เกาหลี มันเป็นแบบมีไอ้ล้อแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะไปใช้ เขาไปใส่จกน้ำเขาไหมพี่น้อง หน้าร้อน อันนี้คือศาลาพักร้อนนะคะ ศาลาพักร้อน บรรดาคุณย่า นี่เป็นรถขายกระเทียม เนี่ย บ้านนอกก็มีรถขายกระเทียมนะคะทุกคน อาจจะพามาดู สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า ทำไมประเทศเกาหลี หลังคาถึงเป็นสีเขียวนะคะ เขาจะยาไว้ตั้งแต่ตรงนี้ นี่เขาจะยาไว้ตั้งแต่บันได ดูนะ นี่ อันนี้คืออะไรนะคะทุกคน จะเล่าให้ฟัง เขาจะทำไว้ เฉพาะข้างบนนะ บ้านที่เป็นปูนแบบนี้แล้วก็เป็นพื้นแบบนี้นะ ถ้าบ้านที่เป็นหลังคาเขาจะไม่ทำเห็นไหมคะ มันคือ ยาแนวกันรั่วซึมค่ะทุกคน <laughs> ประเทศอื่นน่ะทางฝั่งยุโรปจะเป็นสีแดงสีเขียวสีขาว แต่ประเทศเกาหลีเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นค่ะ มันก็เลยเป็นสีเขียว ทำไมเขาถึงยานะคะ คือมันเป็นยา เนื่องจากว่าประเทศเกาหลีเนี่ยมีสี่ฤดูเนาะ ร้อนก็ร้อนจัดหนาวก็หนาวจัดนะหิมะตกนะคะ ถ้าเป็น หน้าฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะธรรมดานะคะ ซึ่งสองฤดูถ้าเป็นร้อนกับ หนาวเนี่ยมันจะแบบสุดๆเลยนะเกาหลีนะคะ ก็เลย มีตัวนี้เป็นยาแนว ซึ่งยาแนวของเกาหลีที่เป็นสีเขียวเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นนะคะ สมัยสงครามอ่ะ เขาก็เลยใช้ยาตัวนี้เป็นยาเคลือบสำหรับบ้านที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย เป็นบ้านที่ เป็นปูนล้วนแล้วก็ข้างบนก็เป็นปูนโดยไม่ได้ใช้หลังคานะคะ
가세요, 가.
ยูโน่ โอเคทุกคนเราไปเก็บมันกันนะคะ เก็บมัน เราไปเก็บมันกันนะคะ <laughs> ยอกที่โย นิดเดียว ในร่างเดียวนี่เหรอ
엄마 이거 안
อ๋อ มาเหรอมา
나가, 나가! 건드리지 마, 나가!
알았다, 알았다.
무당벌레야.
นี่โตแล้ว
엄마 때문에 무당벌레가 날라갔잖아요.
โตแล้วโตแล้ว
나가, 너. 빨리 나가!
บัวหิมะบัวหิมะ
야, 손 떼! 손 떼!
ป้าป้าพ่อกันดูดูดอก
아이, 새끼 그냥 확!
<laughs> ไปไป할머니 따라가세요. ยุงพี่น้องยุง
바로 고추 한번 먹었다가 가볼 거야.
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเอาปูกับมา ไปกับปูแล้ว บ๊ายบาย โอ้ยกระดูกกระเดี่ยว แดดกระแดด ไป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 นั่นไหมเห็นนั่นไหมผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่ากำลังนั่งอยู่นะ อันนั้นน่ะ นั่งอยู่น้ำ <laughs> โฮม โฮมใหม่ <laughs> เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> ผู้เฒ่าพากัน อัน ก็สร้างมันจอกมาแจก แล้วบ้านเขาจะมีสวน แบบเนี้ย เขาเรียกต๊อดผัดแท สวนแบบ สวนเล็กๆอ่ะ นวัตกรรมสมัยเก่า มันไม่มีบอกว่าบ้านหลังนี้อ๋อ บ้านหลังนี้สร้างเมื่อปี1934นะคะทุกคน ช่วงเวลา ปี1855นะคะ แล้วก็ซ่อมแซมอีกทีปี1995นะคะ เนี่ย คงซ่า ยังดูดีอยู่เลย แต่ก่อนพวกนี้มันจะเป็นดินเนาะ แต่ตอนนี้เขาก็เอาเป็นแบบปูนมา เอาปูนมาแปะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เขาถึงติดป้ายไว้ว่า ให้ขับซ่าซ่าว่าสั่นซ่อเฮง เป็นบ้านผู้ก่อตั้งนะคะ ผู้ก่อตั้งอำเภอเนี่ย เนื่องจากอันเนี้ยมันเนี่ยเขาไอ้นั่นไว้ อันนี้มันสิล่มทับหัวนะ เอาบอกตรงๆ สาเหตุที่มันอันนี้เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย คุณย่าแกเสียแล้วทีนี้ญาติแกน่ะ มาทุบบ้าน ทุบบ้านแล้วมันก็ดินมันก็กระเทือนเนาะ ดูซิสวยมากเลย สวยมากเลยป๊าด เป็นตาแซบเนาะ พี่น้องเบิ้งผัก สวยมากเลย แดดคักเหี่ยวว่าสัน สวนแบบนี้นะคะ เกาหลีเรียกต๊อดผัดแทนะคะ เพราะว่า มันเฮาที่ไปขุดมาเมื่อวาน มันอันแสนหน่อย มันพวกนี้นะ เกาหลีส่วนมากอะถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่เขาจะไม่กินกันนะ เพราะว่าสมัยสงครามน่ะไม่มีข้าวกินเขาต้มมันกินกัน คนเฒ่าคนแก่แบบอายุแบบ70 80 90อะเขาก็เลยไม่ค่อยชอบ